สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกันนะครับกับโรงกลึงส.เจริญชัยนะครับ สาขาที่1นะครับ แล้วก็ส.เจริญชัยโลหะกิจนะครับ สาขาที่2นะครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่โรงงานนะครับส.เจริญชัยโลหะกิจนะครับ วันนี้ก็มี จัดส่งนะครับเป็นรถ ลากจูงนะครับรถตัดอ้อยนะครับ ให้กับบริษัทคูณทวีแท็กเตอร์จำกัดนะครับ สาขา ใหญ่นะครับ อยู่ที่อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับ เป็นคันที่ 18 นะครับ นอกจากที่มอบไปแล้ว 17 คันนะครับ และตอนนี้ลูกค้าก็มาสั่งเพิ่มนะครับ เป็นคันที่ 18 นะครับ 1 คันนะครับ สเปค เท่าเดิมนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ขนาดความกว้างนะครับอยู่ที่ เมตร90นะครับ ความยาว4เมตร15เซนนะครับ ไม่รวมคอลากนะครับผม ดุมจะเป็นดุมกระบะนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีดำแดงนะครับผม สวยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับรถลากจูงนะครับ หรืออุปกรณ์การเกษตรทุกชนิดนะครับ ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่โรงกลึงส.เจริญชัยนะครับ สาขาที่1นะครับ แล้วก็ส.เจริญชัยโลหะกิจนะครับ สาขาที่2นะครับ ร้านเราตั้งอยู่บ้านสวนสวรรค์นะครับตำบลหันนางงามอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ บ้านสวนสวรรค์นะครับตำบลหันนางงามอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ เดี๋ยวผมจะ เดินทางไปส่งนะครับ แล้วก็จะถ่ายให้ดูนะครับว่าบริษัท คูณทวีนะครับแท็กเตอร์จำกัดนะครับ สาขาศรีบุญเรืองนะครับ มีอยู่ที่2ที่นะครับ อยู่ที่อำเภอศรีบุญเรืองก็คืออยู่ที่ทางออกไปภูเวียงนะครับศรีบุญเรืองภูเวียง1ที่นะครับ แล้วก็ ที่ที่2ที่เราจะไปนะครับ ก็คืออยู่ทางออก ศรีบุญเรืองไปนากลางนะครับ อยู่ที่บ้านโป่งแจ้งนะครับ เดินทาง ไปส่งให้กับลูกค้าครับผม ไปครับผม ไปกันต่อครับ ก็ เดินทางมาอยู่ที่3แยก4แยกศรีบุญเรืองนะครับ ตรงบกสนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ ก็จะเป็น ลาน คูณทวีนะครับ ที่เราจะไปส่งนะครับ เป็นรถลาก จูงรถเกี่ยวข้าวหรือรถตัดอ้อยนะครับ ออกซ้ายมานะครับ เส้นทางไปที่ศรีบุญเรืองนากลางนะครับ ตรงนี้จะเป็นโชว์รูมนะครับ ร้านอุปกรณ์คมสันการเกษตรนะครับ หรือสาขาย่อยนะครับของคุณทวีแท็กเตอร์นะครับ นี่ครับเราก็จะมาใส่กับรถตัดอ้อย รุ่นนี้นะครับผมของตัวนี้นะครับ ที่รอส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ ก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับผม ก็จะมีอุปกรณ์การเกษตรทุกชนิดนะครับ เดี๋ยวผมลงของก่อนนะครับผม ลงของเรียบร้อยแล้วนะครับจบ ไว้ให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวลูกค้าก็จะเอาขึ้นรถเลยนะครับ เพราะว่าจะไปส่งมอบให้กับ ลูกค้านะครับ เป็นรถลาก รถตัดอ้อยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น อีกชุดหนึ่งนะครับ ที่ส่งมอบให้กับลูกค้านะครับสำหรับใครที่สั่งซื้อรถตัดอ้อยนะครับ ของร้านคุณทวีแท็กเตอร์จำกัดนะครับ ก็จะมีตัวลากด้วยนะครับ เป็นของทางร้านนะครับโรงกลึงส.เจริญชัยโลหะกิจนะครับ วันนี้ทางร้านก็ต้องขอรีวิวนะครับ รถลากรถ ตัดอ้อยนะครับ ให้กับลูกค้า ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สนใจก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้นะครับผม วันนี้ทางร้านก็ต้องขอขอบคุณครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม